ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม คลิปนี้ก็จะพามาลง ดันก๊อปปี้ทั้ง3ฮะที่เราต้องลงเป็นรายวันทุกวันนะ เพื่อทำการต้องบอกว่าเป็นการปั๊ม MALZ นะ ให้มีรายได้เข้าในตัวละครเราทุกวันเนาะ ซึ่ง ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีกด quest ดันก๊อปปี้85 แบบดั้งเดิมนะ ซึ่งในดันเขา 85 แบบก๊อปปี้เนี่ยมันจะเป็นดันแบบคลาสสิกสมัยก่อนเนาะทั้งผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าที่ไม่เคยลงนานแล้วก็ลืม <laughs> บางคนก็ลืมแล้วว่ากด quest ยังไงอะเพราะว่ามันค่อนข้างการกด quest ค่อนข้างจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีกด quest เนาะสำหรับดัน Copy ครับผมเอาแบบทำเวลาไวๆฮะเพราะว่าดันรายวัน Copy มันลงได้วันละรอบเนาะแล้วก็ทั้ง 3 ดันนี้เนี่ยมันจะเป็นดันที่จะทำตังค์ให้เราอย่างดีเลยนะสำหรับผมจะใช้เวลาไม่เกิน 15 นาที 14 นาทีนะทั้ง 3 ดันครับผมถ้าตาม rate หิน rate M นะตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ย 15 นาทีได้ 2M เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสุดๆแล้วนะเป็นอะไรที่รายได้ดีที่สุดแล้วนะเท่าที่ผมไปลงหลายๆที่มาเนาะอันนี้มันคือมันได้หินมาชัวร์ๆแล้วก็ได้ M มาชัวร์ๆในเวลาแค่ 15 นาทีนั่นเองนะหน้าดันจะอยู่ที่ประตูที่4 warp หรือว่าเราเรียกกัน warp 4นะมันจะอยู่ตรง warp กลางระหว่าง 3 เมืองแรกเนาะส่วน S2 ดันที่เหลือนะมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะมันเป็นดันแบบดั้งเดิมเหมือนกันครับผมไม่มีอะไรซับซ้อนดันที่จะทำให้คนงงน่าจะมีดันนี้แหละนะเราก็มาเริ่มกันเลยเนาะพอเข้ามาปุ๊บเราก็ตีหาของ quest ก่อนนะครับผม ที่ตัวหน้าๆนี่นะ มันก็จะ drop มา แล้วก็ไปกดบ่อน้ำ แล้วก็กลับไปตีใหม่ฮะ แล้วก็มันจะได้เคี่ยวมาแล้วก็ใส่บ่อน้ำใหม่นะแล้วประตูก็จะเปิด คราวนี้เราก็จะมาตีบอสตัวแรกฮะเข้ามาที่เลี้ยวซ้ายเข้ามาเนาะพอเจอบอสตัวแรกก็ตีมันแล้วก็ตีกล่องนะ ก็จะลืมเก็บของ quest ด้วยครับผม ได้หินดำๆมาก็ เราก็จะมากด ถังตรงนี้เนาะแล้วก็กดกระดูกข้างล่างแล้วก็กดถังไฟอีกทีหนึ่งฮะ แล้วก็ไล่ถังไฟถังที่2อันนี้ถังที่3ฮะ แล้วก็กลับไปที่บอสแรก มันจะมีถังไฟซ่อนในหลืบอีกอันหนึ่ง แล้วก็ย้อนกลับมากดเสาตรงนี้นะเพื่อจะเอาของ quest มันจะได้กุญแจ แล้วกดตรงนี้เพื่อไปฆ่าบอส ตัวที่2อ่ะ มาถึงแล้วก็หวดเลยอะโบ๊ะเข้าให้โบ๊ะเข้าให้แล้วก็โบ๊ะเข้าให้เอาทำมันไม่ขี้วะ แล้วก็กดเก็บของ quest แล้วก็กดเสานะแล้วกดอีกทีนึงเอากุญแจออกมาเนาะ ตีกล่องที่2ฮะปึ๊บ เอาทำไมไม่ได้หินบวกวะ พอออกมาแล้วฮะ ก็ไปกดบ่อน้ำข้างในนะ บ่อน้ำบ่อแรกฮะ แล้วกดบ่อที่2บ่อที่3 แล้วก็ บ่อตรงทางเข้าเนาะ กลับไปที่บ่อแรกใหม่ค่ะเนี่ย เพื่อเอาของ quest แล้วประตูมันก็จะเปิดฮะ แล้วคราวนี้เราจะมากดตรงอันนี้น่าจะเรียกว่า ไอ้คบเพลิงคบไอ้คบไฟนะกดแล้วก็จะมีบอสเกิดออกมาเนาะ ตัวนี้เป็นบอสนะแล้วก็ตีเอา กล่อง แล้วก็เก็บของ quest จากมันเนาะ ตีกล่องแล้วก็เอาหิน คราวนี้ก็มากดคบไฟ อันนี้ก่อนอันแรกฮะ อันใน อันที่สองแล้วก็ อันนี้อันที่สาม แล้วก็อันที่สี่ก็ตรงนี้ครับผมแล้วประตูก็จะเปิด กดที่หัวสิงโต แล้วก็ไปกดที่ คบไฟ ยิงมอนตัวหมาใหญ่ฮะ ตัวหนึ่ง แล้วก็ย้อนกลับมากดที่ตรงนี้ครับ แล้วคราวนี้บอสมันก็จะเกิดนะ นี่หน้าตาบอสเป็นอย่างนี้นะ ตีเสร็จเก็บของแล้วก็ตีกล่อง ตรงนี้จะเป็น point สำคัญนะ เราจะเหลือมอนเจ้าตัวนี้ไว้ฮะ1ตัวหรือ2ตัวนะตัวเดียวก็ได้นะ แต่ถ้าจะเอาชัวร์เหลือไว้สัก2ตัวก็ได้นะผมก็จะทำการ debuff เพื่อล่างมันออกมานะเอ้าเห็นไหม ไม่ได้นะ มันคือมัน auto นะเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวเอาใหม่นะเดี๋ยวหา skill แบบไม่แรงเนาะยิงมัน อ่ะเดี๋ยวลากออกมา มันไม่มาเว้ยมาละมาละ ลากออกมาให้มันอยู่นอกประตูครับผม จริงๆต้องใช้ debuff นะ แล้วก็กลับเข้าไปกดคบเฟิง โอเคฮะ แล้วก็ตีเจ้าตัวหมาเล็ก ครบ20ให้ครบ20ตัวนะ คือเหตุผลที่ต้องลากออกไปเพราะว่า ถ้ามันตายหมดนะฮะ มันจะใช้เวลาเกิดนานนะ มันจะเกิดใหม่อยู่แต่ว่ามันใช้เวลาในการเกิดครับผม เราต้องลากมันออกมาสักตัว2ตัวเอาชัวร์นะ แล้วก็20ตัวครบฮะแล้วก็กดเอาหัวธนู ตรงคบไฟ แล้วก็หัวสิงโตฝั่งขวาก่อนเนาะ ประตูก็จะเปิด ตีกล่องเอาหิน แล้วก็ตีค้างคาวตัวเล็กก่อนเนาะ2ตัวเนี้ยปุ๊บ แล้วบอสก็จะเกิดนะแล้วก็เปิดประตูตีเปิดประตู แล้วก็บอสตัวนี้นะ ก็ตีกล่อง มาที่หัวเสือฝั่งซ้ายนะเอาขวดน้ำยา แล้วก็ไปยัดในนี้ไว้ฮะ คราวนี้ก็ย้อนกลับไปเอาของ quest ฮะจากมอน3ตัวนะ ก็จะมีตัวที่เราลากนี่ตัวนี้นะตัวลากตัวหนึ่ง อันนี้จะได้กระดูกเนาะแล้วก็เจ้าตัวเลดี้ ตัวนี้จะได้ดาบหัก แล้วก็ตัว บาบายาก้าฮะ ได้ขวดยามา แล้วกลับไปใส่ ตรงที่เรากด เมื่อกี้เนี่ย แล้วก็เข้าไปข้างในครับ กดตรงเสาตรงนี้เนาะแล้วก็ ชั้นหนังสือ แล้วก็ ถ้าไม่มีแปลงก็แปลงรอได้เลยนะ กดตรงโพเดียมฮะคือตอนนี้เนี่ยมอนมันไม่เดินตามเราแล้วนะเราก็ ตีได้ทีละตัวฮะ แต่ก่อนมันจะลากรวมได้ฮะ มันจะลากเข้าไปข้างในได้นะแต่ก่อนเนี่ย พอตัวนี้ตายก็ตีกระจก ให้มันแตกแล้วก็ตีบอสอีกตัวหนึ่ง คราวนี้กล่องก็จะออกมาเนาะ ก็ตีกล่องเก็บของ quest แล้วก็ย้อนกลับไปตรงทางเข้าเนาะกดเป็นโนฮะ แล้วก็ ไปที่ warp ตรงนี้นะ กดเสาตรงกลางตรงนี้เนี่ยเข้าตรงกลางก่อนครับผม เข้าปิดนี้ อาจจะย้อนกลับไปตรงจุดเริ่มต้นเลยนะถ้าเข้าผิดนะ แล้วก็ตีมอนเคลียร์ตรงนี้แล้วก็เก็บของ quest มาแล้วก็มาใส่ตรงนี้ครับผม ตีเจ้าตัว นี้ก่อนเนาะแล้วก็ตีไอ้พวก3ตัวตรงนี้เนี่ย ตีไปเรื่อยๆฮะมันเกิดมาก็ ตีไปเรื่อยๆฮะ อ่ะพอตีไปเรื่อยๆแล้วเจ้าตัวกัปตันมันจะเกิดก็ตีกัปตัน พอกัปตันตายแล้วกดเสาตรงนี้ฮะ แล้วบอส generate zombie ก็จะเกิดนะ ก็ตีบอสนะ ตีบอสเสร็จก็ตีกล่องแล้วก็ไปต่อได้เลย ไปตามทางเรื่อยๆฮะจะมีบอสอีก2ตัวเนาะ เจ้าตัว Warrior ตัวนี้นะ ตีไปตีเข้าไปแล้วก็กล่องมันก็จะออกมา แล้วก็ข้างในนี้จะเป็นบอสอีกตัวหนึ่งก็เป็น Slayer นะชื่อมัน ตีเข้าไปตีเข้าไป แล้วเก็บของ quest มันแล้วก็ตีกล่องฮะ แล้วก็กด ป้ายหลุมตรงนี้แล้วก็ฝั่งขวาก่อนฮะแล้วก็ฝั่งซ้ายสุดนะ แล้วก็ป้ายหลุมศพอีกทีหนึ่ง เอาของ quest ประตูก็จะเปิด เข้าไปด้านในไปตีตัวบอสชื่อว่าพามในนะซอมบี้ฮะตัวนี้ฮะ แล้วก็จะได้กล่องอีกหนึ่งกล่อง ตรงนี้ก็จะมากดที่ ไม้กาง สมุดนะข้างล่างฮะ เมาส์คลิกดีๆฮะ ตรงข้างล่างสมุดนะแล้วประตูก็จะเปิดมันจะให้เราตีโกเลม3ตัวเนาะ เราจะตีหมดทั้ง5ตัวเลยก็ได้นะมันมีข้างในนี้มันมี5ตัว5กล่องเนาะ แต่ quest มันนะมี3ตัวนะ แบบไหนก็ได้หมดนะ เอาที่ถนัดเลย พอครบ3ตัวเนี่ยก็มากดที่ไม้กางเขนฮะแล้วก็เอาใยแมงมุม แล้วก็ผมก็จะไปเก็บอีก2ตัวที่เหลือ ตรงนี้5กล่องเลยนะเฮ้ยได้หินส้มเยอะอยู่นะรอบนี้เนี่ย รอบม่วง แล้วก็บอสสุดท้ายฮะเมื่อกี้กดเข้ามาแล้ว ก็บอสสุดท้ายเนาะ ตีหินโอ้บอสสุดท้าย แล้วก็ย้อนกลับไปกดตรงนี้นะเพื่อจะเอากุญแจครับผม เราถึงจะเข้าวาร์ปได้ฮะ มาตรงนี้ก็มากดแท่นตรง ไอเสาตรงกลางเหมือนเดิมนะ แล้วก็ออกมา วาร์ปขวาฮะ แล้วก็เดินลงมาข้างล่างนะกดที่ ป้ายหินตรงนี้ แล้วก็หินแล้วก็กล่องสุดท้ายฮะ เป็นอันเสร็จสิ้นฮะดัน85 copy นะ เดี๋ยวผมจะลงอีก2ดันที่เหลือให้มันเสร็จๆนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าทั้ง3ดันเนี่ยผมได้หินมาเท่าไหร่แล้วก็ได้มากี่ M ครับผม อ่ะคราวนี้ก็มาดูครับว่า ผมได้มาเท่าไหร่นะนี่คือหน้าตาหินที่ผมได้มานะหินแดงไม่เกี่ยวนะหินฟ้าก็ไม่เกี่ยวฮะ เดี๋ยวผมก็จะเอาลงขายเนาะเอาที่หินออฟเขียวก่อนนะหินออฟเขียว 6,000 ครับผมได้มา 100,000 เนาะหินออฟม่วง8เม็ดเป็น 190,000 ก็เป็น 290,000 นะ 290,000 แล้วก็หินเหลืองเฮ้ยหินเหลืองขึ้นฮะ 290,000 กับ 1,600,000 เมื่อกี้ 290,000 ปัดไปเป็น 300,000 นะก็ 1,600,000 ก็จะเป็น 1,900,000 ครับผม ตอนนี้เป็น 1,900,000 แล้วนะแล้วก็หินส้มราคาลงฮะ 1,900,000 กับ 600,000 ก็จะเป็น 2,500,000 นะนี่คือมันได้มาชัวร์ๆแน่นอนนะ 2,500,000 ใน15 นาทีนะเมื่อกี้ไอ้ดัน copy 85 ผมลงไป8 นาทีลูน่า copy 3 นาทีแล้วก็ map พาร์ท copy ก็3 นาทีก็ประมาณนี้ฮะประมาณ 14-15 นาทีโดยประมาณนะ ก็ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้ว่า quest ดัน copy มันกดยังไงนะนี่ก็มาทำให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ